ครับวันนี้ก็ มาดูนะครับ น้องๆปวชหนึ่งช่างเฟอร์นิเจอร์เนาะ ทำงานนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทักษะการใช้เครื่องมือ hand tool เนาะ นะครับไม่เกี่ยวกับเครื่องจักรไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ขมักเขม้นกันเลยทีเดียวนะครับทีนี้ ได้กี่ชิ้นแล้วหัวหน้า
สองครับ
สอง ได้กี่ชิ้นแล้วครับหัวหน้า
ได้
โอ้ครับห้าเออรีบไปไหนครับ เหมือนจะรีบ จัดท่าทางให้ถูกต้องพี่ เออมันมีท่าของมันอยู่เลื่อยนะมันคมดูดิเราตั้งตรงป่ะเลื่อยอ่ะ แล้วเวลาเลื่อยเนี่ยเห็นไหมทำไมมันเอียงมันเฉียงเนี่ยเราต้องรู้แล้วว่าทำไมเราตัดเฮ้ยมันไม่ตรงนะ เราตัดแล้วเราลองวัดฉากดูไหม อ่ามันฉากไหมแล้วทำไมเราตัดแล้วทำไมมันยังไม่ตรงอยู่แสดงว่าเราก็ต้องจัดท่าเราให้มันถูกต้อง ถึงว่า ใช่ไหมเอ๊ะทำไมมันเอียง นี่คือเหตุผลว่าทำไมมาสเตอร์ถึงให้ให้ตัดอ่าเกินจากชิ้นงานเกินจากแบบที่ออกแบบไว้ งานแก้ล้วนๆนะครับงานแก้เนี่ยเป็นงานที่บอกตรงๆนะครับ ไม่ง่ายนะ งานแก้นี่ไม่ง่ายนะครับ แต่ก็มีวิธีการของมันนะครับ นี่ก็ ทำให้เพื่อเกิดทักษะในการ ใช้นะครับกล้ามเนื้อเนาะมือดูดิเวลาเราขีดดูดิอ่าเราใช้เวลาเราขีดฉากเราวัดฉากเราฉากอย่างนั้นเหรอแล้วเครื่องมือดิกองพเนินพเนออย่างเงี้ยเออ ขยับออกเขาฉากยังไงจานเอา ฉากยังไงครับ เวลาเขาขีดเออ ก็ทำให้มันถูกต้องมันมีตั้งหลายท่าหลายทางเออแล้วอาจารย์ก็ไปขีดโดยใช้ปลายฉากมันถูกต้องไหมเออถามว่าได้ไหมได้แต่มันถูกต้องไหมล่ะมันตรงไหมล่ะเส้นน่ะเออ อืมใช้เครื่องมือให้ถูกทำไมตัดไปแล้วทำไมมันยังเอียงอยู่เราวัดตรงหรือเปล่า นะเลื่อยอ่ะแต่ละอันน่ะมันเข้าของมันไหม เช็คดู เออ อ่ามันมีจังหวะของมันนะครับมันมีจังหวะของมัน กล้ามเนื้อนะครับแขนนะท่าทางนะ ไม่ใช่สักแต่สไลด์อย่างเดียวแต่ไม่ดูเลยว่ามันถูกต้องไหมท่าทางเรามัน เวลาเลื่อยแล้วเลื่อยเราตรงไหม นะครับทำไมมันถึงเอียงเออมันก็มีสาเหตุของมันอยู่นะอย่าสักแต่จะนะครับเลื่อยอย่างเดียวนะครับแต่ต้องดูด้วยไม้แต่ละท่อนมันโอเคไหม อืม เอาฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆปวชหนึ่งช่างเฟอร์นิเจอร์นะครับผม